สวัสดีค่ะ โรงเรียนพัชรวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกท่าน เข้าสู่รั้วแดงเหลือง สถานศึกษาที่ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่ม ทุกระดับชั้น ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อผลิตผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนพัชรวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 269 หมู่ 9 ตำบลดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โรงเรียนพัชรวิทยาก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2547 เปิดสอนในระดับชั้นก่อนปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 227 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น 24 คน โรงเรียนพัชรวิทยาบริหารงานโดย นางณัฐภักดิ์เย็นสบาย ผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการโรงเรียนพัชรวิทยา บริหารงานภายใต้โครงสร้างการบริหาร 4 ฝ่าย 1. ฝ่ายบริหารวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ พัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ สู่การเรียนรู้อย่างมีความสุข มีคุณธรรม และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ ปรัชญาของโรงเรียน สามัคคี มีวินัย นิยมไทย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ว่ายน้ำเป็น เด่นเทควันโด เอกลักษณ์ของโรงเรียน ว่ายงามอย่างไทย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี โดยผ่านกิจกรรมแบบเชิงรุก Active Learning โดยพบว่าสมรรถนะของผู้เรียนทุกด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีความต่อเนื่องทุกปีการศึกษา มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการ ได้แก่ โครงการสืบสานวัฒนธรรม เช่น โครงการแห่เทียนจำนำพรรษา โครงการต่อต้านยาเสพติด โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น ประเพณีเข้าพรรษา การถวายเทียนพรรษา กิจกรรมการเรียนรู้ลูกเสือเนตรนารี ตามแผนการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม จากการดำเนินงานพบว่า ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร รวมถึงโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถกำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัดด้วยวิธีการ และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ และสามารถนำไปสู่การพัฒนาตนเอง และต่อยอดในอนาคต เช่น การแข่งขันทักษะวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ 9 นักเรียนโรงเรียนพัชรวิทยา ได้เป็นตัวแทนจังหวัดราชบุรี ไปแข่งขันในรายการตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และรายการการแข่งขันโคดดิ้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยตัวแทนภาคี 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหา จุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรคและโอกาส เพื่อทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาร่วมกัน นำไปสู่การจัดทำนโยบายและทิศทาง การบริหารงานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งนำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอก มาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุง และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน สร้างความร่วมมือระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการบริหารงาน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพครูสู่ครูมืออาชีพ โดยมีการพัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ การแนะแนว ให้คำปรึกษา รวมถึงการจัดการความเสี่ยง และด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา มีการติดตามผลการพัฒนาที่นำไปสู่การปฏิบัติของครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการด้านการจัดการเรียนการสอน และนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยทำการนิเทศภาคเรียนละ 1 ครั้ง ปีการศึกษาละ 2 ครั้ง และนำผลการนิเทศมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำทะเบียนสื่อ รวมถึงมีการปรับปรุงและพัฒนาการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ สื่อและอุปกรณ์อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีอาคารสถานที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสำหรับการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดการโภชนาการที่ดี มีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีมุมปฐมพยาบาล และอุปกรณ์สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการตรวจสุขภาพประจำปี และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เช่น โครงการการแข่งขันกีฬาสีภายใน รวมถึงมีแนวทางและมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนพัชรวิทยาได้ร่วมกับสถานีตำรวจดำเนินสะดวก ได้จัดกิจกรรมวิชาชีพพิเศษศิลปะการป้องกันตัว เพื่อให้คณะครู บุคลากร และนักเรียนมีความรู้และทักษะในการป้องกันตัวเอง สามารถเอาตัวรอดจากความไม่ปลอดภัยในสังคมได้ รวมถึงมีการอบรมให้แก่ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนพัชรวิทยา เกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอดกรณีบุคคลคลุ้มคลั่ง วิกลจริตเข้ามาก่อเหตุร้ายในบริเวณโรงเรียน โดยวิธีการป้องกันตัวเองคือ หนี ซ่อน สู้ โรงเรียนมีการออกเยี่ยมบ้านเพื่อจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และคัดกรองนักเรียน เพื่อจัดทำสารสนเทศ ในการจัดการเรียนรู้นักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน มีการคัดกรองประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน ติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องขอความช่วยเหลือและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง ให้คำปรึกษา แนะแนวตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียนปีการศึกษาละ1ครั้ง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนพัชรวิทยา มีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สร้างเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตามบริบทของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในชุมชนและท้องถิ่น มีการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ และมีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สร้างเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความมีส่วนร่วมตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ครูมีการวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพัชรวิทยา สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี และสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน แม้สังคมจะมีการเปลี่ยนแปลง และเกิดการผันผวนมากเพียงใด แต่คณะครู บุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต จึงมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของสถานศึกษา อย่างไม่หยุดยั้ง ให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เติบโตตามธรรมชาติอย่างเต็มศักยภาพ ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป